สวัสดีครับทุกคนอันนี้เป็น episode พิเศษนะครับ recipe อันนี้ EPD คนที่ใส่เสื้อผ้าสีฟ้านะสีน้ำเงินอ่ะเขาอ่ะชอบกินนะครับ วันนี้ผมจะทำมาม่าเกาหลีอันนี้จาปาเกตตี้นะครับ ต้มน้ำไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ใส่เส้น ก็ให้เส้นอันนี้ใกล้จะสุกก่อนนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมจะใส่กุ้ง อันนี้ใส่ไว้ก่อน ที่เกาหลีมี จาจังเมียนอ่ะอันนี้เหมือนกันเหมือนจาจังเมียนใช่ไหมครับมันมีซัมซอนจาจังคือ จาจังเมียนผสมกับ อาหารร่วมอาหารทะเลนะครับ ผมจะทำเหมือนแบบนั้นนะครับวันนี้ใส่กุ้ง
어?
ถ้าเส้นใกล้สุกก็ทิ้งน้ำไว้ก่อนนิดหน่อยนะครับเหลือไว้สัก10ช้อนดีไหม
그랬겠어?
ก็ดีเนาะแล้วก็ใส่เครื่องปรุงต่อนะครับ แล้วก็ผัดให้ต่อ
참 그런 것 같은데. 짜짜론이랑 이런 건 안 먹나? 태국 사람들은?
뽀로로 짜장면 왜 먹나?
그런 거야. 일요일 날 그래서 짜파게티 냄새가 나잖아?
음,
그게 생각이 나는 거야.
음.
시킨 거야.
ปิดไฟไว้ก่อนสุกแล้วนะครับ
싱거울 것 같아.
แล้วก็ใส่น้ำมันอันนี้
왜? 절 믿으세요.
เขาอยากได้เส้นอันเนี้ยแห้งๆ <laughs> ก็เลยผมจะผัดต่อนะครับผัดให้แห้งแบบนี้
아니야.
ต้องทำแบบนี้นะ ครับ
세 개 절으면 안 돼.
มันไม่มีน้ำไง
형 아예 까맣게 먹어.
세 개씩 꺼내야 돼.
많이 섞어야 되는 정도로.
완전
그러니까
อันนี้เสร็จแล้วนะครับทุก
따라가는
คนก็ปิดไฟไว้แล้วก็เสิร์ฟให้เขากินดีกว่านะครับ
그래서 그런가? 내가 일본
개짜지.
근데 거기 써있다? 한국 사람들은 너무 짤 수 있으니
음,
그냥 줄여달라고 하세요. 근데 그냥 아, 이 식으로 먹어.
แล้ว recipe ของ EPD คืออันนี้นะครับไซส์อันนี้ บนจาปาเกตตี้นะครับ
아로이 찡찡.
เขาบอกอร่อยจริงๆ
맛있고 찡찡이고.
아니, 많이 맛있다고.
아, 많이 맛있다.
저거
아, 알아. 아, 오케이.
오케이, 사진 찍어야 되겠다.
네? 는
먹는 거 빼고.
나 그냥 괜찮아. 어때? 야, 진짜 맛있는데 색다르다 진짜.
갑자기 이런 리액션 보인다고? 너 이미 먹어봤잖아.
วันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับทุกคนสวัสดีครับ